เปิดการมองเห็นกดหัวจงหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดกดหน่อย ส่วนคดีทนายตั้มนะครับหลายๆคนก็ถามมาว่าจะไปอุ้มทนายตั้มไหม กูก็ขอพูดตอนเมาเลยนะ ถึงแม้จะรู้จักกันเป็นเพื่อนฝูงกันอะไรต่างก็ว่ากันไปผิดคือผิดถูกคือถูกว่ากันไป นะผมไม่ได้รับโทรศัพท์จากหลายคนนะ ผมไม่ได้อุ้มทนายตั้มนะถ้าทนายตั้มทำผิดก็ติดคุก แค่นั้นเองแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดเขาต้องว่ากันไปผมไม่ได้อุ้มเอิ้มอะไรต่างนะ บางคนบอกว่าพี่เดอุ้มทนายทนายตั้มไม่มีไม่ไม่ได้อุ้ม นะครับ เขาก็ต้องเรียนรู้เขาเองในการที่จะเอาตัวรอด นะครับแค่นั้นแหละบอกฝากแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นทนายตั้มจะรอดไม่รอดมันอยู่ที่ตัวเขาไม่อยู่ที่ผม นะครับเข้าใจนะวันนี้เขาไปออกวันนี้รายการสนธิเล่นเขาถามว่าทนายตั้มจะรอดไม่รอดอยู่ที่ตัวเขาเองอยู่ที่พยานหลักฐานผมไม่รู้หรอกว่าเขาไปโกงลูกความหรือเปล่าหรือว่า ให้โดยเสน่หาต้องไปถามเขาพี่เดไม่เข้าข้างใคร เอกสายไหมต้องรอดวันนี้เขาออกมาขอโทษ พี่น้องประชาชนขอโทษทนายความขอโทษทีมงานผมอะไรต่างเนี่ย เอกสายไหมเราก็ไม่รู้ นะแต่ที่ผ่านมาเอกสายไหมก็เป็นคนดีนะแต่เราก็ไม่รู้หรอกงานเนี้ย ในการที่เอาพยานหลักฐานไปพบพนักงานสอบสวนเนี่ยแล้วมันกลายเป็นไอ้พวกพยานเท็จพยานอะไรต่างนะ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเอกสายไหมเขายังไงนะครับแต่ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาเขาก็น่าจะเป็นคนดีพอสมควรนะ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดกันเนี่ย พี่เดแม่งก็งงไปหมดอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ ทนายบางคนก็ออกมาบอกโอ้นะเอ่อมีทนายทีมอเวนเจอร์เป็นอย่างนี้เลยโอ้ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับผมนะใครทำผิดก็ต้องรับผิดตั้มทำผิดก็ต้องรับผิด เอกสายไหมต้องรอดทำผิดก็ต้องรับผิดเพราะพี่เดแม่งก็ไม่รู้แล้วแม่งเกิดอะไรขึ้นกูไม่รู้เหมือนกัน นะว่ากันไปนะ ติดกับบอสปอกูก็ไม่รู้กัน พี่เดเชื่อสายไหม หรือเปล่าไม่รู้กูไม่รู้อะ สบายๆก็ว่ากันไปส่วนกูไม่เกี่ยวกับการเรียกเงินเรียกทองหรอกเพราะนิสัยกูไม่มีการเรียกเงินเรียกทองอันนี้ก็ฝากไว้ นะแต่คดี ดิไอคอนบอสพอเนี่ยแม่งดูแปลกๆดูแปลกๆเหมือนกับผู้ต้องหาแม่งลุกเหลือเกินอ่ะ แจ้งความจับนู่นนี่อะไรต่างเนี่ยผมดูมันแปลกๆอ่ะพี่น้องว่าไง มันแปลกๆ อืม มันดูแปลกๆมันเหมือนกับจะไปรอดไหมหรือเขาต้องหลุดคดีทำไมตำรวจกับ ดี เอส ไอ แย่งกันทำคดีอันนี้มันก็ดูแปลกๆนะผลประโยชน์มันเยอะหรือเปล่าแล้วก็กูก็ไม่รู้ละ นะอืม อาจารย์ดูโหนกระแสวันนี้ไหมไม่ได้ดูหรอกครับแต่ได้มีการได้คุยกับหนุ่มกรรชัยเมื่อกี้คุยกันไอ้เรื่องผู้หญิงคนหนึ่งไปแจ้งความเมียบิ๊กตำรวจ อ่ะไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็กลายเป็นมีคดีฉ้อโกงมีคดีอะไรเยอะแยะ นะครับอืมนะครับแล้วก็เออเราก็ไม่รู้ว่าเชื่อใครดี ผมว่าแม่งทั้งผู้เสียหายทั้งผู้ต้องหาแม่งพอกัน นะเมื่อกี้ก็คุยกับหนุ่มกรรชัยอยู่ นะครับหนุ่มกรรชัยก็ฝากมานะครับ ว่ารายการโหนกระแสไม่ใช่ที่ฟอกตัวของใครไม่ที่ไม่ใช่ที่ฟอกตัวของทนายตั้มไม่ใช่ที่ฟอกตัวของใครๆเพราะนั้นตะกี้ผมก็วางสายกับหนุ่มกรรชัย ทนายความที่ไปนั่งในรายการโหนกระแสก็ นะหนุ่มกรรชัยก็คุยกับผมก็ไม่ควรจะอ้างว่าเป็นทนายโหนกระแสนะครับ นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็มีนักกฎหมายทนายความบางคนที่ออกรายการโหนกระแสก็ไปอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยเคลียร์ได้ ถ้ามึงไม่ยอมจ่ายเดี๋ยวกูออกรายการโหนกระแสไอ้แบบนี้ก็มีไปเรียกเงินเขาสามแสนล้านหนึ่งบ้างอะไรบ้างหนุ่มกรรชัยก็บ่นมาเกี้ย ก็เห็นใจหนุ่มกรรชัยนะ อ่ะ ถ้าตกลงไม่ได้กูออกโหนกระแสมึงจ่ายกูสามแสนห้าแสนหนึ่งล้านมีเพราะฉะนั้นหนุ่มกรรชัยก็ฝากผมมาเมื่อสักกี้คุยกัน ว่าทนายความนักกฎหมายใครแต่ใครที่ไปนั่งในรายการ โหนกระแสเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับรายการโหนกระแสเอาชื่อโหนกระแสไปใช้ หนุ่มกรรชัยก็ไม่เกี่ยว นะถ้าตกลงกับกูไม่ได้พรุ่งนี้กูออกโหนกระแสเลยหนุ่มกรรชัยบอกกูไม่เกี่ยวเลยเขาไม่ได้เรียกเงินไม่รู้เห็นเพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตพูดแทนหนุ่มกรรชัยนะเมื่อกี้เพิ่งวางสายไปเนี่ย เนี่ยก่อนจะมาจัดรายการเนี่ยกูก็เมาแล้วกูก็คุยกับหนุ่มกรรชัยอย่างเงี้ยเขาโทรมานะโทรจากประเทศไทยมายังประเทศจีนเนี่ย นะ นะครับ ว่า ทนายความที่นั่งในรายการโหนกระแสไม่ได้ไม่ใช่ทนายของโหนกระแส และไม่มีสิทธิ์อ้างรายการโหนกระแส และไม่มีสิทธิ์เอาชื่อโหนกระแสไปข่มขู่ประชาชนหรือใครเรียกเงินเรียกทองไม่ได้เขาฝากมานะครับ เขาฝากผมมาเมื่อกี้นี้ เขาจะเสื่อมเสียชื่อเสียงบางคนบอกเออตกลงก็ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกโหนกระแส นะจ่ายเงินจ่ายทองให้กูไม่ไม่ใช่หนุ่มกรรชัยบอกไม่มีเขาไม่รู้เรื่อง พี่เดก็ขออนุญาตพูด นะตอนพี่เดเนี่ยเมาๆนี่แหละพูดความจริงเลยเนี่ยเพิ่งวางสายเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นใครจะออกรายการโหนกระแสนะครับ อย่าไปหลงเชื่อใครนะครับติดต่อรายการโหนกระแสโดยตรงเลย นะนะครับ จะไม่มีการเรียกเงินเรียกทอง ไม่ว่าในฐานะทนายอะไรต่างๆและโหนกระแสไม่มีทนายนะครับหนุ่มกรรชัยฝากบอกมาไม่มี นะครับทนายที่ไปนั่งรายการไม่ใช่ทนายโหนกระแส จำไว้เลยใครไปเรียกเงินเรียกทองบอกเลยครับ นะเมื่อกี้เพิ่งวางสายไปนะครับ ส่วนเรื่องทนายตั้ม ก็ ว่ากันไปแล้วแต่เวรแต่กรรมไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือหรอก ทนายด้วยกันก็ไม่มีใครไปปกป้อง เขาทำผิดต้องรับผิดถ้าเขาทำถูกต้อง เขาก็ไม่ต้องรับผิดอะไรเพราะฉะนั้นก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาทุกคน นะเพราะฉะนั้นเป็นไง ถึงแม้จะถอนคำร้องทุกข์พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับร่วมกันลักทรัพย์ตั้งแต่สองคนขึ้นไปในเคหสถานจำคุกเจ็ดปี ยอมความไม่ได้ ถึงแม้จะคืนเงินคืนทองก็ต้องไปศาลถ้าแพ้คดีก็ต้องไปคุก บุกรุกก็เหมือนกันนะครับร่วมกันบุกรุกตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะประมวลกฎหมายอาญามาตราามร้อยหกสิบห้า ยอมความไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นผู้เสียหายบอกว่าเอาเงินเอาทองนะมาคืนแล้วจะจบคดีไม่ได้ครับ มาตราสามร้อยหกสิบห้า วงเล็บสอง นะบุกรุกโดยร่วมกันกระทำความผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับจำคุกไม่เกินห้าปีมาตราสามร้อยหกสิบหกความผิดในหมวดนี้ ยอมความได้ นอกจากความผิดตามมาตราสามร้อยหกสิบห้าก็คือ บุกรุกโดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันสองคนขึ้นไปนั้น นะครับ นะครับก็คือยอมความไม่ได้ตำรวจต้องสอบสวนต่อ นะก็ดำเนินคดีกันไปเรื่องนี้มันดูแปลกๆนะ ผู้เสียหายก็ร่ำรวยเหลือเกิน นะเมียนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็รวยเหลือเกิน ทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหากันไปกันมาผู้เสียหายก็กล่าวหาว่า ผู้ต้องหาไปแย่งผัวตัวเองซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จอย่างไร เพราะว่าไอ้แย่งสามีนี่มันก็ส่วนใหญ่ก็ ก็หลบๆซ่อนๆคงไม่มีใครทำอะไรเปิดเผยเราก็ไม่รู้นะครับอะไรจริงอะไรเท็จก็ก็ติดตามข่าวอย่างมีสติ แต่มันก็เป็นเรื่องเฉาโฉน้ำเน่า อย่างที่ผบตรบอกเนี่ยพอเห็นข่าวแบบนี้แล้ว นะเมียตำรวจผู้ใหญ่ไป ลักทรัพย์ ตำรวจผู้หญิงคนหนึ่งผบตรบอก ประชาชนเห็นแล้วเอือมระอาภาพลักษณ์ตำรวจก็จะเสียหายไปด้วยนะภาพลักษณ์ตำรวจจะเสียหายไปด้วยนะผมเห็นใจท่านผบตรนะครับท่านปัจจุบันท่านกิตติรัตน์นะ ก็พี่ต่ายนะครับก็เป็นกำลังใจเอาใจช่วยครับ นะนะครับนะเข้าใจนะครับนะพี่ต่ายแกก็ทำงานดีนะครับเนี่ย นะครับใช้ได้เลยท่านผบตรคนปัจจุบันเนี่ยแกตรงไปตรงมาทำงานรวดเร็ว ดูคดีดิไอคอนเร็วเลยยิ่งคดีอ่านะเนี่ยคดีลักทรัพย์เนี่ยท่านพลตำรวจโท ไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยลงพื้นที่เองเลยครับ นะลงพื้นที่เองเลยครับ นะครับสุดยอดมากเลยครับลงพื้นที่เองเลยนะนะฮะนะครับไปดูเลยนะครับเนื่องจากว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีเล็ก แรกๆดูเหมือนคดีเล็กแค่ลักทรัพย์เอ้าทำไปทำมาเป็นเรื่องชู้สาวเข้าไปอีกเอ้าทำไปทำมาน่าจะกลายเป็นเรื่องฟอกเงินและน่าจะเป็นเรื่องของอะไร พนันออนไลน์บัญชีม้า นะครับฟอกเงินนะครับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจที่ผมทราบมาเนี่ยเรื่องนี้ดูเหมือนเล็กไม่เล็กนะ ถ้าเรื่องเล็กคนระดับผู้บัญชาการ พิสูจน์หลักฐานเนี่ยคงไม่ลงไปแล้วครับท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ลงมาเนี่ยเรื่องใหญ่ ดูแล้วมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคดีของรองผบตรท่านหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องฟอกเงินหรือเปล่าแหล่งข่าวพูดมาอย่างนั้นนะครับ เพราะมันดันไปมีถุงสายรุ้ง สายรุ้งนะครับ สายรุ้งนะครับนะครับปรากฏ ผู้เสียหายในคดีนี้บอกว่าเฮ้ยแต่ละถุงนี่มีเงินเต็มไปหมดนะครับแบงค์พัน รวมๆแล้วอาจจะเป็นร้อยล้านพันล้านหรือเปล่าและแหล่งข่าวและเธอก็ให้สัมภาษณ์ไปออกรายการถกไม่เถียงไปออกช่องนั้นช่องนี้เธอให้สัมภาษณ์ไปทั่วเลย นะครับเพราะฉะนั้นคำพูดของเธอกับ ถุงสายรุ้ง มันทำให้เกิดคำถามว่าไปเกี่ยวข้องกับอะไรกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ นะครับระดับบิ๊กระดับนายพลคนดังหรือเปล่า นะเกี่ยวข้องไหมมีการเอาเงินมาซุกมาซ่อนเงินที่ได้จากการกระทำความผิดหรือไม่อู้เป็นเรื่องราวใหญ่โตผมเชื่อว่าน่าจะมีการขยายผลคดีฟอกเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหล่งข่าวพี่เดได้มานะส่วนใหญ่แหล่งข่าวพี่เดใกล้ชิดตำรวจเนี่ยมักจะไม่ค่อยพลาด มักจะไม่ค่อยพลาดครับ นะนะเพราะว่าคดีเนี้ยแหล่งข่าวตำรวจบอกมันน่าจะเกี่ยวกับเงินผิดกฎหมายหรือเปล่าเงินเว็บพนันออนไลน์หรือเปล่าจุกรู้ เข้ามากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นให้พี่เดหน่อยนะเพราะบางแพลตฟอร์มวันนี้พี่เดใช้ช่องสำรองเพราะแม่งโดนแบนไปแล้วคุยเรื่องเพศนะ คุยเรื่องเพศเรื่องอะไรต่างๆนี่ต้องระวังนะพี่เดแม่งก็ชอบทะลึ่งตึงตังซวยไปแล้ว ว่าไปแล้ว นะ นะครับนะเพราะฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็ออกหมายจับอย่างรวดเร็วนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ผู้ต้องหาในคดีนี้ก็เป็นเมียตำรวจใหญ่เนี่ยพอออกหมายจับปุ๊บมอบตัวปั๊บ นะบางคนถามเออนอนอยู่ใกล้ๆโรงพักหรือเปล่านะครับนะเร็วจังเลย นะนายตำรวจใหญ่ก็เหมือนกันศาลออกหมายจับปุ๊บก็มอบตัวปั๊บ นะคล้ายๆกันเลยนะครับนะนะครับนะก็ว่ากันไปนะใครผิดใครถูกไม่รู้นะอ่าผู้ต้องหาในคดีนี้เมียตำรวจใหญ่พอโดนจับปุ๊บเป็นไง บอกว่าอะไรครับ บอกว่าอะไร บอกว่า เดี๋ยวจะฟ้องใครทำให้เกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนไม่ว่าใครแล้วแต่วิพากษ์วิจารณ์จะฟ้องผมว่าไม่มีใครกลัวนะ เรื่องแบบนี้เรื่องแม่งอื้อฉาวและเป็นประโยชน์กับประชาชน